สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างที่สมสูตรเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับ FC ตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติสูตรเข้าล่างมาต่อเนื่อง งวดที่ผ่านมาครับสูตร10ล่างตัวเดียวก็ให้ไปที่3ส่วนสูตร10ล่างอีกสูตรก็ได้3กับสูตร2สูตรชนได้3เนาะได้ผลลัพธ์ตรงกันแต่เลขที่ออกเป็น2 3วันที่ผ่านมาครับหลายๆสูตรชนเลข3นะเข้าที่หลักหน่วยครับสองสูตรนี้ผมจะมาคำนวณด้วยกันเผื่อใครตามต่อนะ สองสูตรนะครับ สองสูตรนี้เป็นสูตรเด่นล่างนะ สูตรตัวเดียวกับสูตรแบบ2ตัวนะครับ สูตร เด่นตัวเดียวนะสูตรนี้ครับงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินจะเป็นงวดที่ออก38งวดที่ออก38ได้เลข3เข้าที่หลัก10งวดที่2ได้เลข6ออก61งวดที่3ได้เลข2ออก21งวดที่4ได้เลข5ออก51งวดที่5ที่ผ่านมาได้เลข3ออก23เลขที่เข้า3มาที่หลักหน่วยครับ ใน4งวดแรกนะเข้าที่หลัก10งวดที่5ที่ผ่านมาเข้าหลักหน่วยแรก นะซึ่ง2สูตรนี้นะผมจะมาคำนวณด้วยกันนะเผื่อใครสนใจ2สูตรนี้ เป็นสูตรเดิมนะครับ2สูตรนะเป็นสูตรเด่น10แรกเนาะชอบมาหลัก10ก็จะมีงวดที่ผ่านมาเข้าหลักหน่วยครับ สำหรับท่านที่สนใจ สูตรเด่นล่าง2สูตรที่มาคำนวณดูครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้ง10บนบวกกัน2ครั้งนะสูตรนี้ไม่มีเลขคงที่ครับ ก็มาลองบวกเทียบดูครับ3บวก2เป็น5 5บวก8เป็น13ฉะนั้นในงวดแรกเด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข3ออก38ครับ ในงวดแรกเลข3เข้าที่หลัก10นี่คืองวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ต่อมาจะเป็นงวดที่2สถิติในงวดที่2สูตรนี้ได้เลข6ครับงวดที่2ออก61ทีนี้ผู้ชมก็มาคำนวณดูครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้ง10บนบวกกัน2ครั้ง นำ8บวก4บวก4 8บวก4เป็น12บวก4 16ได้เลข6เลขที่6 6 1ครับ6เข้าที่หลัก10นะถูกเป็น2งวด งวดต่อมางวดที่3สถิติ งวดที่3สูตรนี้ครับได้เลข2ในงวดที่3เลขที่ออกคือ2 1ครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้ง10บนบวกกัน2ครั้ง ทีนี้มาลองบวกเทียบดูครับ6บวก8เป็น14 14บวก8 22ได้เลข2ในงวดที่3เด่น10แรง ก็เข้าจาก10แรงเนาะใน4งวดแรกสูตรนี้เข้าที่หลัก10แรง งวดที่4ก็ยังมาอยู่ที่หลัก10แรงออก5 1งวดที่ออก5 1สูตรนี้ได้เลข5ครับ มาคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้ง10บนบวกกัน2ครั้งครับ9บวก4ได้13บวกด้วย2ได้15งวดที่4ได้เลข5เลขจะออก5 1 5มาที่10แรง ถูกถึง4งวด ต่อมางวดที่5ที่ผ่านมา สูตรนี้เดินมา5งวดติดงวดที่5ได้เลข3ที่หลัก10เนาะ สูตรนี้หลุดไปที่หลักหน่วยครับออก2 3ได้เลข3ออก2 3ครับก็ยังติดมาล่างอยู่เนาะสำหรับสูตรเลขเด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้ อันนี้ท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้ง10บนบวกกัน2ครั้ง3บวก0ได้เลข3นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่ผ่านมาครับ เลขที่ออกไป2 3 3เข้าที่หลักหน่วย ก็เป็นสูตรเด่นล่างนะที่ยังติดมาอยู่เนาะ ตัวเดียวนะสำหรับสูตรนี้4งวดแรกเข้าที่หลัก10งวดที่5ที่ผ่านมาเข้าหลักหน่วยครับออก2 3วันนี้ก็จะเป็นงวดที่6นะที่ผมจะมาคำนวณดูกันนะสำหรับ FC ที่จะตามต่อนะสูตรนี้นะเป็นสูตรเดิมนะ2สูตรจะมาทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ งวดที่ผ่านมา2สูตรชนได้เลข3นะครับ ก็หลุดไปที่หลักหน่วยครับ สำหรับวิธีคิด สูตรเลขเด่นล่างนะตัวเดียวสูตรนี้นะครับนำหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้ง10บนบวกกัน2ครั้งครับ0บวก4ได้4 4บวก4ได้8ในงวดนี้ครับเด่นล่างตัวเดียวที่ได้จากสูตรเก่าสูตรนี้ ได้เลข8นี่คือเลขเด่นล่างงวดนี้เนาะถ้าเราจะเลือกตามสูตรนี้ต่อในงวดนี้เด่นล่างที่ได้คือเลข8ครับ ตัวเดียวนะครับ ก่อนนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นสูตรเก่าเนาะวันนี้ได้เลข8ก็เป็นเลขที่น่าสนใจอยู่ ในคลิปนี้ผมจะ คำนวณให้ดู2สูตรนะสูตรเด่น10ล่างนะครับ งวดใหม่ครับงวดนี้ได้เลข8ครับ สูตรนี้ได้เลข8เนาะสูตรตัวเดียว ส่วนอีกสูตรเด่น2ตัว เด่น2ตัวงวดที่ผ่านมาทำได้3กับ0สำหรับสูตรนี้ได้เลข8ส่วนสูตรที่ได้3กับ0ยังมีอีกสูตร สูตรนี้ก็หลุดไปที่หลักหน่วยแรกครับ หลุดไปที่หลักหน่วยแรกเนาะออก2 3แต่ก็ยังติดมาล่างอยู่นะสำหรับที่จะตามต่อเนาะ2สูตรนี้ นะได้3กับ0ออก2 3ครับ งวดที่ผ่านมานะหลายสูตรชนที่3งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจนงวดที่ออก0 0นะครับก็มาที่10หน่วยงวดแรกได้3 0งวดที่2ได้3กับ0ออก3 2งวดที่3ได้3กับ0ออก3 8งวดที่4ได้9กับ6ออก6 1ครับงวดที่5ได้2กับ9ออก2 1งวดที่6ได้8กับ5ออก5 1งวดที่7งวดที่7ที่ผ่านมาได้3กับ0ออก2 3วิธีคิดก็นำหลักแสนบน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน1ครั้ง10บนบวกกัน1ครั้งบวกด้วย4คงที่นี่คือเลขคงที่ครับ บวกกันแล้วในงวดแรกได้3กับ0เข้าที่10หน่วยได้ออก0 0ต่อมางวดที่2บวกกันแล้วได้3กับ0ออก3 2เข้าที่หลัก10งวดที่3ผลลัพธ์ที่ได้ดิน3กับ0ออก3 8ครับ งวดที่4 1บวก2เป็น3บวก2เป็น5บวก4 9 9บวก7แต้มได้6 9บวก6ออก6 1ซึ่งใน6งวดแรกเข้าที่หลัก10ล่าง นะครับก็งวดที่7ที่ผ่านมาหลุดไปที่หลักหน่วยครับ งวดที่5ได้2กับ9เนาะนี่คือผลลัพธ์ที่ทำได้ออก2 1งวดที่6ทำได้8กับ5ออก5 1งวดที่ผ่านมาได้3กับ0เลขที่ออก2 3เป็นติดมาล่างอยู่ เลขที่มาคือเลข3 วิธีคิดครับหลักแสนบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกเลข4คงที่ครับ8บวก7เป็น15บวก7 22บวก4คงได้26เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข6บวก7แต้มได้ตัวเลข3งวดนี้ได้6กับ5 6กับ3เนาะ งวดนี้ ทำได้6กับ3เป็นเลขเด่นล่างแบบ2ตัวสำหรับสูตรนี้ได้6กับ3ในงวดนี้2สูตรไม่ชน งวดที่ผ่านมา2สูตรนี้ชน ได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันคือเลข3เนาะ2สูตร มาในงวดนี้ไม่ชน สูตรนี้ได้6กับ3ส่วนอีกสูตรตัวเดียวได้เลข8นะสูตรตัวเดียวได้เลข8ฉะนั้น คู่ที่น่าสนใจจะเป็นคู่ 8 3 8 3 คู่เดียวนะที่น่าสนใจวันนี้เพราะว่า คู่8 6 คู่8 6ไม่ชนกับทางเลขล่างงวดนี้ทำให้1 2 3 4ฉะนั้นก็ คู่ที่น่าสนใจก็จะเป็นคู่นี้คู่เดียว8 3ถ้าเกิด2สูตรเดินต่อนะครับก็น่าจะเป็น8 3นะคือคู่ที่น่าสนใจวันนี้ ถ้าสูตรนี้เดินต่อเนาะสูตรตัวเดียวเด่นที่8 3 8 1ประมาณนี้ นะครับ นำไปใช้ดูนะครับทั้งสองสูตรนี้เป็นสูตรเก่า ใน4งวดแรกเนาะสูตรนี้เข้าที่หลัก10งวดที่5ที่ผ่านมาสูตรตัวเดียวได้เข้าหลักหน่วยครับ วันนี้ได้เลข8นะครับ นำไปพิจารณาดูนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ